แซ่ซ้องยินดีมิลลิรับรางวัลใหญ่แห่งปี พร้อมฝากถึงคนที่เคยดำเนินคดีว่า ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามตลอด สำหรับศิลปินสาว มิลลิ ดนุภา ที่ล่าสุดคว้ารางวัล Artist of the Year Solo ประเภทยอดเยี่ยม บนเวที Pepsi Presents Totti Music Awards 2022 ซึ่งจัดขึ้นที่โรงละครสยามพิฆเนศ สยามสแควร์วันที่ผ่านมา ทั้งนี้ มิลลิยังได้ขึ้นไปพูดบนเวทีกล่าวขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ ปีที่ผ่านมา ผ่านอะไรมาเยอะ ขอบคุณทุกคนมากๆมันมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีทุกคน หนูอายุน้อยที่สุดในนอมินีทุกคนและวันนี้หนูก็ได้รับรางวัลนี้ มันเป็นความตื้นตันใจอย่างประหลาด ที่เราไม่รู้ว่าเราจะได้ได้อย่างไร หนูมากับค่ายยศและหนูมากับพี่ๆทุกคนในวันนี้ หนูมากับ AB Bubble แฟนคลับที่คอย support หนูมาตลอด หนูมากับครอบครัวหนู ขอบคุณที่ทำให้หนูได้รางวัลนี้ มันมีความสุขและมันมีคุณค่ากับหนูมาก หนูทำให้เขาที่ดำเนินคดีหนูไปเห็นแล้ว ว่าหนูเป็น Best Artist of the Year ขอบคุณ